อันนี้ตัว 17 ดาร์ควอลนัทนะคะ แต่นี่ตัวอ่อนนะคะ หนักประมาณนี่ค่ะ 4 ขีดนิดๆค่ะเนี่ยตัวนี้ของยุจะเอาไว้3 ขีดกว่าๆนะคะ เกือบ4 ขีดเหมือนกันค่ะ มาฟังเสียงกันค่ะ เสียงใสนะคะ แล้วก็มีฟูลมูนตรงนี้ด้วยนะคะ
สบายจัง ดัลลัสเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะ ผมต้องไปเพราะว่าต้องช่วยเพื่อน
นี่ไงสามีฉัน คนลึกลับ
คุณก็รู้ผมไม่ชอบพูดเรื่องว่าไม่ภูมิใจ สักเท่าไหร่หรอก ผมแค่อยากปกป้องครอบครัวผม
วินฉันจะรู้สึกความสงเคราะห์นะ ฉันได้เห็นเรื่อง